อย่างหนึ่งว่าคือรอบที่แล้วเนี่ย
เออ
ผมยกใช่ไหม
ใช่
แล้วมันมีอยู่ใบเดียว ไม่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 ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมวะ แต่ว่าคือ
ไม่หลายคนเขาเป็นห่วงไงคิดว่าคิดว่าพีมได้ใบเดียวหรือเปล่า
ใช่ ไม่ใช่แต่คือผมจะบอกว่าคือพวกเราทำเพื่อ save เวลาหมายถึงว่า เดี๋ยวไปสนามบินกลับบ้านไม่ทันพวกเราก็เลยจับกันมา
อืม
เราเออ
ตั้งแต่ หลังเวที
คือสุ่มมาแล้ว
เออ ก็แค่จะมาบอกเฉยๆกลัวแบบเข้าใจผิด
ใช่ใช่ใช่นะฮะ เออแต่ทุกคนอะคือแค่แบบว่าเฮ้ยพีมจะน้อยใจหรือเปล่าที่แบบได้ใบเดียวอะไรอย่างงี้ ซึ่งปกติเราก็ขี้น้อยใจอยู่แล้วด้วย
ก็จริงอ่ะ
เออ แต่ไม่ใช่นะคือเรียกว่า
แบบ แบบนั้นก็ได้
ทีมครับทั้งทีม
เราเป็นการ save เวลาในการวนกวนอย่างเงี้ยแล้วก็สุ่มมาจากหลังเวทีแล้วนะครับ สุ่มมาแล้วนะครับ คนละหนึ่งข้อความเดี๋ยวเราจะมาไล่อ่านกันเลยเนาะเดี๋ยวพี่เอาจากฝั่งนู้นบ้างดีกว่านะพี่อลันไปพีมครับ
ครับ
จัดไป
มามามา
แทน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 
เอากี่อันนะอันเดียว
อันเดียว เฮ้ย อะไรอ่ะ
รักน้องพีม <coughs> รักน้องพีมมาก ๆ นะ ภูมิใจในตัวน้องมาก ๆ ติดตามตั้งแต่เด็ก ๆ ภูมิใจมากๆขอบคุณนะครับผมเด็ก
เออ
ๆ ของพี่นี่สมัยไหน ตั้งแต่ว่าผมกินไก่เลยหรือเปล่า
กินไก่ไหน
กินไก่นี่ไง คุณไม่เคยดูผมถามนะทุกคนรู้
กินไก่ใน TikTok เหรอ
ไม่ผมไลฟ์คือผมจะบอกว่าไอ้ไอ้ไลฟ์กินไก่เนี่ยตอนนั้นไม่มีใครดูเลยนะ
ไลฟ์ไลฟ์
เออ
แบบคนดูยี่สิบอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แต่ทุกวันนี้คนดูแบบกดไลค์เป็นล้านผมงง ก็
อ๋อเรากินไก่ไลฟ์โชว์ไปแล้ว
ใช่ผมถามมันเป็นตำนานผมถามของผม
อา
ครับผม่ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็รักเหมือนกันครับ
อืม
ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็พี่ชอบตรงที่เขาบอกว่าภูมิใจ
ภูมิใจมากๆภูมิใจในตัวพี่เหมือนกัน
ในตัวน้องพีมนะ พี่ว่ารู้สึกว่าใช่คือนอกจากเวลาที่ทุกๆคนเนี่ยเขารักเราชอบเราแล้ว แต่พี่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้น คือการที่เขาภูมิใจในตัวเรา เพราะแปลว่าเขาเนี่ยเล็งเห็นว่าเราตั้งใจซ้อมตั้งใจซ้อมร้องซ้อมเต้นและกลายเป็นศิลปินที่ดีขึ้นนะฮะภูมิใจในตัวน้องพีมไหมครับ ทุกคนภูมิใจในตัวพีม member ภูมิใจในตัวพีมพี่ภูมิใจในตัวพีมพี่ยงภูมิใจในตัวพีมพ่อแม่แม่เล็ก
ครับ
แม่เล็กแม่เล็ก
ภูมิใจในตัวพีมเออนะ
ขอบคุณครับ
สุดยอดครับมาพี่จัง
ครับ ครับผมครับ
อ่า
วันนี้เรา
ที
พี่จังมีไลฟ์กินอะไรไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มี
โอ้โหสงสาร
ของผมมีแต่เล่นเกมแต่ว่าเสียงดังหน่อยตอนนั้น
เล่นเกมผมก็มีนะ
อุ้ย มาแล้วครับ
ดีเลย
ชูจังทีวัยรุ่นโหลดต่ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัยรุ่นอะไรนะ
โหลดต่ำครับ
อ้าว
อ่า
กางเกงกางเกง
เออไหนดูซิเช็คซิวันนี้โอเคต่ำต่ำจริง
หลุดตูด
ช่วงนี้เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม ถ้าไม่เหนื่อยจิ้มแก้มให้ดูหน่อย แต่ถ้าเหนื่อยไม่เป็นไรกำลังใจอยู่ตรงนี้
อืม
รักมูมูรักมูจังนะมูมูของหมี
เอออ่ะตกลงเหนื่อยไม่เหนื่อย
อุ้ยเขาบอกให้จิ้มแก้มถ้าไม่เหนื่อยใช่ไหมครับ
ครับ คือแบบก็เหนื่อยนะ
ไม่เหนื่อยไง
เอาไม่เหนื่อย
มาเจอทุกคนอย่างนี้มันจะไปเหนื่อยได้ยังไงกันล่ะ
เออ แล้วทำไมเราจิ้มแก้มเราไม่จิ้มให้มันเต็มๆหน่อยล่ะจัง
หลุด หลุดนี่ครับ
หลุดหลุดหลุดจริงครับ เดี๋ยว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 เห็นเดี๋ยวเห็น อะไรอะก็ขอบคุณนะครับมัมหมีของผมครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจของน้องจังด้วย
ขอบคุณ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้อืมมุมูจังคน
จะพูดก็พูดได้ไม่เต็มปาก
เออ ทำไมคุณพูดไม่ได้รู้จักอะไรน่ารักน่ารักก็พูดบ้างเถอะ
เออ เออ
อันนี้ความในใจคุณเอาพี่วสุเลยใช่ไหม
เออ
ยอมบ้างจัง
จริงขนาดพี่
เนี่ย ยอมบ้างทางเนี้ย ยอมบ้าง
คุณจะมาเท่อย่างเดียวเลย
เออ ขนาดพี่
อะไรคุณงงอะไรเนี่ย
อ๋อ
ขนาดพี่เปอร์เขายังยอมเป็นเหมียวเปอร์เลยอ่ะ
เออ อันนี้แค่ลองนะเนี่ย
เราก็ต้องยอมเป็นมูจ่างบ้าง
อ่า
ใช่
ได้ครับ ผมรักแม่ทุกคนนะครับ
เออ อ่ะ เอครับ
ครับ
ชอบเน็กไทวันนี้มีตัวเอด้วย
ใช่ ชูไม่มีชื่อนะครับเขาไม่ได้เขียนชื่อ ขอให้ 2A ยิ้ม เยอะ
เยอะ
เยอะไว้ไม่อยากให้ไม่อยากให้
ไม่อยากให้เอ
ไม่อยากให้เอ
ยิ้มไม่ยิ้มเลย
อย่าไปแย่งเขาอ่านสิ
ไม่ยิ้มเลยสักวัน
ไม่ก็มันเขียนอ่านไม่ค่อยออก
เอาเหรอ
สู้ๆนะน้องเอโอเคครับ
เอาขออีกทีขออีกทีด้วย
โอเค ขอให้ 2A ยิ้มเยอะๆ ไม่อยากให้
เออ
AA ไม่ยิ้มเลยสักวันสู้ๆนะน้องเอหัวใจ
เออ อ่า เพราะเขารู้ว่ารอยยิ้มของเอเนี่ยมันมีความหมายกับพวกเขาไม่อยากให้เราไม่ยิ้มเลยสักวันนะ
ครับ ครับ
นะครับแล้วเอมีวันมีวันที่ไม่ยิ้มไหม
ขอบคุณครับ ไม่มีเลยนะครับ
เนอะเพราะว่าเอเนี่ยมีทุกคนอยู่ครับก็เลยไม่มีวันที่ไม่ยิ้มเลย
ใช่ จริงครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวให้เอตอบกลับอะไรพี่เขาหน่อย
ก็ขอบคุณนะครับ ขอให้พี่คนที่เขียนสิ่งนี้หรือว่าทุกคนยิ้มทุกวันด้วยนะครับ
อ่า
โอ้
ยิ้มให้กันทุกวันอะไรวะทิ้งไม้ลงไปทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ขอโทษขอโทษ
ทิ้งไม้ลงไปทำไมอ่ะ เอออ่ะมาที่เหมียวเปรอร์
วันนี้คุณเหมียวเปอร์ไหมครับ คุณเปอร์
คุณเห็นผมเสยผมขนาดนี้คุณยังว่าผมเหมียวอีกเหรอครับ
คุณก็ยอมยอมบ้างบ้างดิ
คือจริงๆตอนแรกเนี่ยผมจะทำอีกทรงหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวผม เดี๋ยวตอนเสร็จงานเนี่ยเดี๋ยวผมจะโพสต์รูปอันหนึ่งนะครับแล้วให้ทุกคนเนี่ยไปตอบกลับว่าคุณจะชอบคุณชอบทรงนั้นที่ผมทำตอนแรกหรือเปล่าแต่เดี๋ยวค่อยรอดูนะครับ
เออ
เกือบแล้วทำไม
อ่ะ
ฮะ
คุณไม่ทำมา
เพราะว่าไม่ผ่าน QC เดี๋ยวรอดูรอดูเอ่อพี่สาวเชียงใหม่คนนี้ฮักน้องเปอร์ขนาดเนื้อเจ้า
ฮะ
หวังว่า อะไรวะเฮาคงได้เจอกันอีกเนาะ รักเปอร์นะเจ้า
เออ
อ่าเอ้ยกรีดกรีดกรีด
เฮ้ยสงสัยจากฝั่งนู้นสงสัยจากฝั่งนู้น
คนนู้นปะเนี่ย โอเคครับ รักเหมือนกันครับผมก็
เออ
ครับ แต่ผมว่า ผมตอบกลับว่าอะไรดีครับ
ตอบกลับแบบเหนือด้วย
ตอบกลับแบบเหนือด้วยใช่ไหม
ใช่
พี่สาวครับ น้องใจคนนี้นะครับ
เออ
อยากจะบอกพี่สาวว่า พี่สาวอะน่าฮักขนาด
เออเออาเออาอะไรคณะฮักคณะไปก่อน เออ นะฮะน่ารักของเปอร์ของเปอร์น่ารักดีเนาะ
ฐานะกันเลย
ครับ
อ่ะ มาที่น้องภูทรงผมน้องภูเท่นะวันนี้
Phutatchai เคิร์ล
เออ
เด็กอินเตอร์ครับ
วงการนี้เข้าแล้วออกยาก
ทูภูเออเขาบอกว่าถ้าถ้าให้เลือกเพื่อนคนหนึ่งมาเที่ยวเชียงใหม่ จะชวนใคร
อ่า
ทุกคนคิดว่าใครล่ะครับ
เออ อ๋อคือคำถามบอกว่าถ้ามาเที่ยวเชียงใหม่จะชวนใคร
แปะ อืม
ผมขอเถอะรอบนี้ไม่ต้องเลือกผมเลย
ไอเอาจริงๆก็ก็ก็ต้องมากับเพื่อนๆนี่เพราะว่าเรามาด้วยกันบ่อยแล้ว แล้วเราก็
เออ ก็คือชวนมาโอ๊ยก็คือชวนมาทั้งวงอ่ะ
ผมก็เลือกคุณเหมือนเดิมแล้วกัน เพราะว่าคนคนนี้รักคอปมากกว่าผู้ใด
อะไร อะไรของคุณคุณบอกรักอย่างนี้เลยเหรอ
ผมเลือกคอปเปอร์ครับ
โอ้ย นะครับ
เออ
ยังไงผมก็เลือกคอปเปอร์ครับผม
เออ
ครับผม ผมก็ ผมก็เลือกคุณเหมือนกันครับ
สรุปว่าเลือกพี่คอป
เลือกครับผม
โอเค
เพราะว่าเขาอะ
นะฮะ
ตรงนี้สักวัน
อยากกินข้าวซอยครับผมก็มากินกับผมก็ได้
เออ เออแต่จริงก็เลือกมาทั้งวงเลยก็ได้ถูกไหมล่ะ
เออ
ใช่ก็จริงๆจะเลือกทั้งวงอันนี้ก็ไม่ยอมไง
เออ
สงสัยไม่อยากมานะเน็กเนี่ย
เน็กบอกไม่อยากอยู่บ้าน อะไรประมาณนี้อ่ะมาดูข้อความ BS Charger ของน้อง Next บ้าง
ครับ อืม
ทำไมครับ
อ๋อครับ ผมอ่านทั้งหมดอยู่อืมเพิ่งเป็น BS ได้ไม่นาน แต่จะติดตามและ support น้องเน็ตและทั้ง 11 คนไปนานๆ นะ รักนะครับ วงเล็บ ขอจิ้มแก้มบวก ขอจิ้มแก้ม
อะไรนะ
ยังพูดไม่จบ หยุด ขอจิ้มแก้มบวกยิ้มมูเน็กบวกเรียกแม่ครับได้ไหมครับ
อ่า
ตกใจนึกว่าเจออะไรอีก
เออ ขอจิ้มแก้มบวกอะไรนะ
ยิ้มมูเน็ก
อ่ายิ้มมูเน็กโอเค
แล้วก็เรียกแม่ครับ
ได้ไหมครับเน็ก
เออ
ไอเรามันก็คีบลุกซะด้วย
แม่ครับ แม่ลินนะฮะ มีแม่คนเดียว
โอเค
ตามนั้น
อะ ประมาณนี้ ต่อที่น้องไทย น้องเอวา น้องเอวาว่าไง
ย่าไปย่าย่า
น้องไทยทำไมเพื่อนๆถึงชอบบอกว่าแปลกๆ จงอธิบายหน่อย
เออโอ้นี่ยังกับคำถามสอบโอเน็ตนะ
อธิบายไป
มีคำว่าจงอธิบายด้วย
ทั้งทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ
เออ
ไม่ผมว่าทุกคนก็รู้อยู่มันคืออะไร แต่เอาจริงๆมันได้หลายสถานการณ์หมายถึงว่า เวลามันเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันแบบว่า นิ่งๆอะ
เออ
หรือว่าเหตุการณ์ที่ทุกคนเงียบๆอะไรเงี้ยมันก็จะแบบแปลกๆมันมี
อ่า แปลกแปลก
มวลๆแปลกๆบางอย่างอย่างเงี้ยเออเราก็จะพูดว่าแปลกๆเออ
เออ เออ แต่จริงอะยกตัวอย่างอะมีคนบอกให้ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างหน่อย
รู้ยังเหรอไปดูได้ครับผม Buzzing Japan EP 10 นะครับ ไปดูได้เลย
โอ้ขายซะอยากดูเลยว่ามันมีอะไรแปลกๆ
พูดจริง EP นี้เนี่ยแปลกจนไม่รู้จะแปลกไงละ
เออเออเดี๋ยวพี่ไปดูเดี๋ยวพี่ไปดู
ต้องไปดูต้องไปดู
เดี๋ยวพี่ไปดูเฉพาะ EP นี้เลยนะแต่จริงมันก็ใช้หลายสถานการณ์
yeah ใช่
อย่างเช่นแบบว่า เออปกติชอบกินอันนี้ แต่วันนี้พออาหารนำมาเสิร์ฟไม่ยอมกิน
แปลกๆเออ
แปลกๆอะไรประมาณนี้
อ่
ได้หมด
นะฮะอะก็ใช้ได้เหมือนกัน
า ใช้ได้เหมือนกัน
นะครับพี่โอนิมพี่จินจัดไปหนึ่งข้อความครับปั๊บ
พี่พี่คิมน้องหมวย
ฮะอะคือคือคือพิมพ์ติด
สรุปจะพี่คิมหรือน้องหมวย
ไหนไหนขอดูหน่อยดิอ๋อเขาชื่อน้องหมวยหรือเปล่า
ไม่น่าใช่นะ
อ๋อไม่ใช่น้องหมวยหรอโอเค
แกล้งแกล้งเลือก header หนึ่งคนใน BUS
เออ
แกล้งให้เขาร้อง cover น้องจินหน่อยครับ โอ้ ใครจำเนื้อได้บ้างอะพี่มาร์คบอกจำได้
เออ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ อะไรนะเอ้า ก็เมื่อกี้ถามว่าใครจำได้แล้วก็เขาอาจจะไม่ได้พูดในไมค์แต่ผมได้ยินผมก็แค่พูด
เออ เออ
อ่า
เอาพี่มาร์คจำได้เปล่า
สถานการณ์แบบนี้แหละพูดว่าแปลกแปลก
เลิศว่ะชอบชอบอันนี้ชอบ
โอเคครับงั้นผม
เลิศเลิศ
เดี๋ยว
เออ พี่มาร์คจำได้เปล่า
จำได้ครับผม
อะจำได้งั้นลองให้ฟังหน่อยเฮเธอร์
เพลงโปรดดิเพลงโปรดไม่ใช่เหรอ
เคลือบทอง
มา
Why would you ever kiss me? I'm not even half as pretty. You gave her your sweater. It's just polyester, but you liked it better. I wish I were Heather.
ตบมือ
Ah, still remember, bro.
ตอนนี้ cover ของน้องๆก็ปล่อยไปแล้วกี่คนละหกยัง
ห้าครับ
ห้ากี่คนนะ
ห้าครับ
ห้าคนแล้วนะครับ รับรองว่ายาวๆไปจนถึงน่าจะถึงปีหน้าเนาะที่จะได้ครบ 12 คนกันนะครับเฮเ h อร์ของมาคริสเพราะมากๆ brother นะครับ มาต่อที่พี่ฮาร์ดมาแล้วรบกวนกระชับเวลาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวตกเครื่องอ่ามาแล้ว
โอเคหนึ่งสองสาม To Heart You
เออ
พี่ฮาร์ทชอบอาหารเหนืออันไหนที่สุดคะ แล้วก็ให้พูดเหนือนิดนึง
เออ ได้อะชอบอาหารเหนืออันไหน
อ่าผมชอบที่มาผมชอบกินอะไรนะอ่องปู
อ่องปู
ใช่ป่ะอาหารเหนืออันนี้
หรือปูอ่อง
อันนี้คืออาหารเหนือป่ะครับ
อ่องปู
อ่อมปู
ปูปู
ปูอ่อง
อ่อง
เอาแล้วเกิดข้อถกเถียง
ปูอ่องอ่องปู
ปูอ่องหรืออ่องปู
ปูออก เอาแล้วไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันปะเนี่ย
ฮะ
เขาบอกว่าได้ทั้งคู่
ปูอ่องปูอ่อง
ปูอ่อง
โอเคถูกแล้วปูอ่อง
ปูอ่อง ครับปูอ่องนะผมว่าผมชอบ
ชอบเพราะว่าเวลามันไปราดข้าวมันนัวๆชอบชอบชอบ
ได้มันนัวนัว ล่ำล่ำล่ำขนาด
อะแล้วพูดเหนือนิดนึง
พูดเหนือเอ่อก็อยากที่ลองหนุ่มลาดลีดูสักกำนะครับ
มันเหนือยังไงวะ เออ
จะล่ำก็ล่ำถ้าไม่ลองก็บ่ฮูครับ
เออไหนๆก็พูดถึงอาหารนะ ก็ลองชิมหนุ่มร้านนี้ดูหน่อยเออ
ได้
นะฮะมาครับ KP
ครับผม โอเคครับ ทูขุนพลสุดหล่อ
เออ เฮ้ย มีจริงปะเนี่ย มีคำว่าสุดหล่อจริงปะเนี่ย
มีจริง มีจริง
จริงจริง
นี่ไป
คุณพลสุดหล่อ
ไปมาสามจังหวัดนี้เขาเรียกสุดหล่อมาเลยนะฮะ
จริง ขนาดเวลาขุนพลไปตลาดป้าตลาดเนี่ยสุดหล่อมาซื้อของป้าลูกสุดหล่อ
โอเค ขอบคุณที่เข้ามาเป็นสีสันในชีวิตเรานะ
อืม
แกเก่งมาก ๆ เราจะตาม support แกไปเรื่อย ๆ เลยนะ ปอลออยากฟังเพลง cover แบบสด ๆ ครับ วันนี้ร้องได้ละ เสียง เสียงก็มาละ โอเคครับ
อ่า
All I dream of is your eyes. All I long for is your touch.
Damn.
And darling, something tells me You can say that I'm a fool, and I don't know very much. But I think they call this love.
สถานการณ์
คืออะไร
สถานการณ์แบบนี้แหละ
เรียกว่า
ที่เราเรียกว่า
ไม่แปลกแล้วเนี่ย
ไม่มันเดี๋ยวมันจะแปลกได้ไงผมก็ร้อง
แปลก
ผมร้องให้เพื่อนฟัง
เดี๋ยวครับ
ผมร้องให้เพื่อนฟัง
แป๊บแป๊บแป๊บ
อะไร
ทุกตอนนี้ member แตกตื่นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
คือช่วงนี้ชื่อไม่ขึ้นทวิตเตอร์หรืออะไรหรือยังไง
เบียร์ครับเบียร์เบียร์พร้อมกันว่า
ไม่ก็คือเมื่อกี้พี่ขุนเขาร้องเพลงขึ้นมาแล้วพี่จีนก็ช่วยร้องเฉย
สู้ผมก็หันไปมองจริงเนี่ยหันมองเงี้ย
ๆเออ
หันมองไม่ถึงสามวิ
ไม่เราร้องเพลงให้เพื่อนฟังร้องให้จินฟังร้องให้ฮาร์ทฟังร้องให้มาร์คฟังร้องให้อลันฟังแปลกตรงไหน
เลยแล้วก็
พอแล้วพอ
คอปเปอร์ถูกใจเป็นพิเศษนะครับผม
Stop please
แตกตื่นดีว่ะ นี่ไม่ใช่แค่แตกตื่นแล้วนี่มันแตกแตน member ดูแตกแตนมาก โอเค แต่ว่าเป็น cover ที่ไพเราะเป็น cover ที่ไพเราะนะครับ
ฝากฟัง cover ด้วยครับผม
มาร์คริส จัดไปครับ BS Charger กล่องของน้องมาร์ค
ขอฟังกี่หมื่นครั้งก็ตกหลุมรักคนโด่งสุดๆที่เชียงใหม่นะครับ
เอาแล้วร้องให้ใคร
ผมขอเบิกตัวช่วย เมื่อกี้ผมร้อง cover เขาใช่ไหม
เออ
เมื่อกี้อันนี้ไม่แปลกเลยอันนี้ไม่แปลกเลย ผมเมื่อกี้ผมแย่งเขาร้อง
ใช่
ใช่อันนี้
ถึงเวลาที่เขาจะต้องร้องให้เราบ้าง
ใช่
ลองร้อง cover เองมาร์ค
ไปกัน
เฮ้ยยังยัง cover ผมยังไม่ปล่อยไง
กี่หมื่นครั้ง
กี่หมื่นครั้ง
ร้องด้วยกันครับร้องคนเดียวไม่ได้
นะไหนๆเชียงใหม่ก็ที่สุดท้ายแล้วไปให้สุดไป
ไปไม่ใช่
พี่น้องร้องเพลงด้วยกันผิดตรงไหนอะ
ผมก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย ผมบอกไปให้สุดร้องให้เพราะให้สุดนี่
น้องพีมถือไมค์หันโลโก้ออกให้ด้วยครับ โอเค หันออกแล้วนะฮะอะเพลงนี้เป็น duet เป็น duet
ไม่เกี่ยวไหม
five six seven eight
กี่หมื่นครั้งที่ต้องตกหลุมรักเธอคนนี้
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ปลิ้นเมื่อกี้ปลิ้นห้าหกเจ็ดแปด
กี่หมื่นครั้งที่ต้องตกหลุมรักเธอคนนี้ ยังหลงรักคนหนึ่งคนในทุกที คนที่แสนดี
อะไรกันวะเนี่ย
เป็นเธอมีหัวใจ อยากตกหลุมรักเธออย่างนี้ทุกวันได้ไหม ไม่ว่าจะนานเท่าไร
โจะโจะ
ตกหลุมรักเธอสักกี่ครั้งก็ยอม
เสียง
ฝากด้วยครับ ฝากด้วยครับผม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มา leader ของเราครับ
คือผมแปลกๆจนแบบผมขำจนปวดท้องแล้วตอนเนี้ย
เออ
ผมปวดท้องเลยอะ
แล้วไม่มีใครมาห้ามเราได้อยู่แล้ว เวทีนี้พวกเราคุม เออ
เอาเอามาครับคนสุดท้ายจังหวะสุดท้ายมา พี่อลัน เห็นพี่เป็นพี่ใหญ่แล้วลองเป็นน้องเล็กแล้วอ้อน member ให้ดูบ้างได้
เฮ้ย
โอ้ยแปลก
ไหนน้อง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 อ้อนพี่หน่อยสิ
อะไรนะผมเคยอะผมจำได้ผมเคยพูดลงนิตยสารอันหนึ่งว่าแบบอะไรเป็นพี่ใหญ่ก็จริงในบ้านแต่ว่าผมเป็นลูกคนเล็กในบ้าน
เออ
แล้วแบบจริงๆ บางทีมันเคยแบบมันมี moment แบบน้อยใจกับเพื่อนบ้างว่าบางทีแบบว่า
เอา
บางทีแบบ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
นี่คือคือ
อันนี้อะไร
นี่คือที่ผมกลัวที่สุดเลยตอนนี้
ก็น้อยใจเพราะพวกคุณไม่ฟัง leader ไง
เออ
เนี่ยดูดิควบคุมลำบากมากนะตอนเนี้ย
ใช่สิครับ
แตกแตกขนาดนี้
เดี๋ยวมันอยู่ส่วนไหนของคำถาม
อ๋อไม่ไม่มีเลยไม่
แค่ความในใจ
อ๋อความในใจ
เสียงในหัว
อ๋อเสียงในหัว
อ๋อไม่ไม่หมายหมายถึงว่าหมายถึงว่า
ครับว่าไง
ชี้เราเป็นน้องเล็กบ้างก็ได้เออแค่นั้นแหละ
อ่าไหนลองไปอ้อนน้องเล็กสุดอย่างพีมหน่อย
มาแล้วน้อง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 
เอางี้
อะพีมมานี่พีมมานี่
เอางี้ขอ
มักโนมักเน่
เราเป็นน้องเล็กสุดเราเป็นมักเน่มาตลอด
ดูไม่เหมือนน้องเล็กเลยวะ
ไหนลองเรียกพี่พีมครับนี่น้อง
เออเรียกพี่พีมครับ
สมมติผมเป็น leader น้องอลัน
เฮ้ย
คือน้องต้องฟังพี่นะ
เฮ้ย
ได้ปะ
เฮ้ยได้อยู่
ไอ้นี่มันเอาพี่มาสู่เลยเหรอ
ไหนคุณไหนคุณคุณคุณจะอ้อนอะไรผมครับ
พี่พิมพ์ช่วยสอนผมร้องเพลงหน่อยได้ไหม
เออ
ผมว่าผมไม่ค่อยถนัดคุณไปถามพี่ขุนดีกว่าเรื่องร้องเพลง
พี่ขุน
ไออ้อนอ้อนเร็วๆอ้อนเลย
อ๋อเนาะ
อ๋อ
ไอ้น้องคุณเนี่ยให้ร้อยเล่นหลังจริงๆกันเนี่ย
ออนออนไทยออนไทย
เฮ้ยไปคนอื่นเลยคุณเอาไม่ต้อง
นี่มาเฮ้ยอะไรสนุกดีผมว่าคนนี้สนุกดี
ไทยดูวอนนะดูวอนเป็นพิเศษนะ
นะผมว่าคนนี้น่าจะสนุกดี
เออ
เพราะว่าชีวิตจริงผมกับไทยก็เอ่อ
อะไรอะ
ไม่เราก็แบบทำงานกันแบบว่าจริงจังไง
อ๋อ like a communicate
ไม่ค่อยเราไม่ค่อยได้แบบว่าเล่นๆกัน
อ่าอ่าคุณจะทำอะไรผม
พี่ไทย
ครับน้องอลัน
พี่ไทยแบบช่วยฟังผมหน่อยได้ไหมฮะบางทีผมแบบบางทีผมพูดพี่ไทยไม่ค่อยไม่ค่อยฟังผมเลยอะ
ที่นี่มันก็ไม่หนาวทำไมขนลุก
พูดจริงนะไอ้กลับไปแอร์ไม่มาเลยขนมาแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับทุกคน
เสี่ยวไปแล้วว่าแหบมากเลย
เหมือนไม่ได้อ้อนแต่เหมือนเหมือนแบบว่าเออ ความในใจ
ใช่
ความในใจนะฮะ และนี่คือ BS Charger นะครับ สถานีชาร์จพลังใจนะครับ ขอเสียงให้กับทุกๆข้อความเลย อะ เชิญทุกคน.